สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน โอกาสนี้เทพสยามขอนำเสนอ รูปหล่อหลวงพ่อรวยวัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อรวยเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง มีเวทมนต์และพระอาคมเข้มขลัง มีผู้คนศรัทธาเลื่อมใสจำนวนมาก พระที่ท่านสร้างเป็นที่นิยม สะสมมาก ผู้ใดมีไว้ครอบครองมีอำนาจบารมีเมตตามหา นิยม ประสบความสำเร็จทุกประการ ชมความเก่าครับ ความเป็นธรรมชาติขององค์พระเนื้อพระ ชมข้างหลังครับ จะมีโค้ดชัดเจนนะครับ ได้โปรด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์.